พี่หนูหนูดี
เฮ้ พี่ตัวคุณครับ
น้องค่ะ ขอบคุณน้าเม็ดกับน้าเปาดังๆก่อน
ขอบคุณนะแม่กับน้าเปาครับ
ค่ะที่สอง จ้า พัสดุที่เด็กๆรอนะคะ
ไม่รู้ว่าจะมันเป็นยังไงไปแกะกันเลยค่ะ
ข้างในเป็นอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะแกะกันแล้วจ้า
มีคนหนึ่ง
โอเค อ่ะหนูดีเปิดก่อนแล้วอ่ะดูข้างในซิข้างในมีอะไรบ้าง
หนึ่งสองสามแกะ
ปั๊มปั๊ม
อุ้ยมีกระดาษ
มีกระดาษปิดด้วยโอ้โห
ปฏิทิน
มีเสื้อแขนยาวเยอะเลยพี่ข้าวผมออกจากตาหน่อยลูก
ปลาแซลมอน
นี่หนู อันนี้หนูใส่ไม่ได้แล้ว
กุนเชียงกระ
เอาอันนี้เสื้อแขนยาวหน้าแม่
กุนเชียงกระเทียม
โอเค โอเค มีอะไรบ้าง อันนี้มี
กุนเชียงกระเทียม แล้วอันนี้คือผักอบ
แล้ว แล้วชุด
เป็นอย่างนี้นะ
กรอบ
ล่ะ
คะ
ชุดชุดของเด็กล่ะเป็นไง
อันนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นผักอบกรอบค่ะ ผักอบกรอบ แล้วก็มีอาหารกล่อง เป็นประเภทแฮมนะคะ หนูดีจิบอะไรลูก โอเค หนูดีได้แล้วหนึ่งกล่องนะ
อันนี้มัน มันมันแบบกรอบๆอะค่ะ แล้วชุดของเด็กหายไปไหนเนาะ หาอยู่
รสชาติเป็นยังไงลูก
ขมๆแต่หวานอยู่
เพราะว่าเป็นผักอบกรอบ พอมันโดนน้ำลายเรามันก็จะคืนสภาพเหมือนเดิม
ทุกคน
สภาพคืนสภาพเดี๋ยว
ที่หวังกินคือแตงกวา
อันนี้เนี่ย ไม่ใช่แตงกวาลูก อันนี้คือกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ
อันนี้เป็นสีเขียวๆ อันนี้คืออะไรนะ
แตงกวาหรือบรอกโคลี่
เดี๋ยว เหมือนมะระไหม เหมือนมะระไหมเนี่ย
ถ้ามันแล้วมันจะขม
ขมไหมลูก
ไม่ค่ะ
ขม
แม่แม่
บรอกโคลี่
ไหมลูก
อืมแบบบรอกโคลี่ค่ะ
มะนาว
อืม อร่อยมาก
มะนาว
แล้วหาชุดของเด็กไม่เจอ
อันนี้ อันนี้จะต้องส่งไปให้ที่บ้านคุณตาคุณยายให้พี่โด พี่เงิน
อืม
แบ่งส่งไปนะคะ
อืม
เคี้ยวไปเคี้ยวมาก็อร่อย
นี่อันนี้ อันนี้ด้วยอันนี้
ค่ะกรอบกรอบ
ใช่ อันนี้อะไร
อันนี้อะไรหรอครับ
อันนี้อัลมอนด์นะคะ อันนี้อัลมอนด์นะ
ก็เรา
อะไร
อันนี้เป็นถั่ว
ชอบกินแอลมอนด์ที่สุด
อันนี้ตอนแม่อยู่เกาหลีแม่ชอบมากเลยเนี่ย
อะไรชุด
mix nut ตัวนี้เป็นถั่ว
ทุกคน
ถั่ว
อุ้ยดูดิ
หนูไม่รู้
สารพัดถั่ว
หนูยังไม่รู้ว่าชุดของเด็กหายไปไหน
แม่ครับแม่ครับ
ค่ะ ไม่เป็นไรลูกน้องเล่นได้อยู่เพราะว่ามันไม่สามารถแกะเองได้ อันนี้เป็นถั่ว mix นะคะ เป็นประเภทอบกรอบเหมือนกันที่เกาหลีเขาก็จะฮิตมาก อ่า ก็จะมีเสื้อผ้าอ่ะหยิบช้าๆนะลูก
นี่ถุงอะไรเนี่ย
ชุดขนข้าว
ถูก เดี๋ยวแป๊บนึงสิคะ เอาของที่อยู่ข้างบนออกก่อนนะคะ
อ้าว
อันนี้อะไรลูก โอ้โห
หนักมาก
เสื้อแขนยาว
ของแม่ครับ
สวยมากเลย ขอบคุณนะเม็ดมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวตัวไหน สวยๆก็จะแบ่งไปให้พี่เบียงเงินด้วย อันนี้ อ่า
มันหนักที่สุดในโลก
หนักที่สุดเลย เดี๋ยวแม่มดจะขอเลื่อนอันนี้มาอ่ะพี่ข้าวเอามาไว้ตรงนี้นะคะ เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะคะ นี้เราก็จะมาเทผักอบกรอบดูนะคะ
อุ้ย
อันนี้เป็นของเกาหลีอ่ะดูซิในจาน
ถั่วฝักยาว
ดูในจานมีอะไรบ้างที่คุณหยิบขึ้นมา
ถั่วฝักยาว
หนูก็ไม่รู้
ถั่วฝักยาว
เราได้กินยังไม่หมดเลย
อันอันนี้น่าจะเป็นซูกินีนะคะ น่าจะเป็นซูกินี
อ้าว
อร่อยมาก
เขาบอกว่าเห็ดหอมอร่อย
นี่ เอ้ยผมอยากกิน
แต่ว่า
อ่ะหนูได้กิน
อันนี้น่าจะเป็นบีทรูทนะคะ
หนูได้กินอะไรหรืออย่างเดียวเลย
อันนี้คือชีสใช่ไหมเนี่ยคะ
อันนี้เป็นกระเจี๊ยบ
มัน
แม่
ดูดีชิมทุกอย่าง
ม่วง มันม่วง
<laughs>
แม่คะนี่คือชีสใช่ไหมคะ
ไม่อร่อยเลย
อันนั้นเป็นมันเผือก กินดูลูก รสชาติดี
อร่อยค่ะ
อร่อย มีอะไรบ้าง
เอ๊ะค่ะมะม่วงก็เป็นสีนี้
ลองดูครับทุกคนหอมมาก
อันนี้น่าจะเป็นเหมือนเม็ดบัวเลยเนาะพี่ลุงคุณเนาะ
แม่ครับหอมมากเลย
เขาบอกเห็ดหอมอร่อย
หอมมากเลย
อันนี้คือเห็ดละเดียว อันนี้คือเห็ดหอม
หอมมาก
ต้องคุณต้องช้าๆลูกกล้องแม่โฟกัสช้า
ใช่ไหม
น้องข้าวอร่อยมาก
คืออันนี้มัน
ของข้าวชิมก่อน ของข้าวชิมก่อน
โอเค อ่าค่ะ
เราต้องทำช้าๆนะลูก
เนี่ยค่ะอันนี้คืออันที่พี่กินเมื่อกี้ค่ะ
ไม่เห็ดหอมมันมีแค่อันเดียวเองครับ
กระเจี๊ยบอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงให้น้องข้าวชิมกระเจี๊ยบก่อน
แครอท
อันนี้ค่ะ
กรอบไหมลูก
เดี๋ยว
รสชาติดีไหม
รู้สึกชิมอันนี้แล้วมันหวานค่ะ
หวาน
แครอทหวานหวาน
แครอท ต้องช้าๆนะลูก กล้องโฟกัสช้า ต้องทำช้าๆ
ทุกคนตากล้องค่ะลองกินดู
ไม่ใช่ทำเร็ว ให้ตากล้องชิมนะคะ อันนี้แม่มดก็จะชิม
คือมันขมๆนิดหน่อยค่ะ
อันนี้เห็นไหมกล้องมันจะโฟกัสช้า
มันขมๆนิดหน่อยอะค่ะ
อื ม
แม่ครับ
รสชาติดี
ซาลาเปาเห็ดหอมก็บอกว่าเป็นซาลาเปาที่อร่อยที่สุดในโลก
แล้ว
ใช่
นี่ค่ะอันนี้มันอร่อยมาก
อันนั้นน่าจะเป็นซูกินี
อืม
เป็นแตงลูก
ลองตากล้องลองชิมดู
<laughs> อันนี้ฟักทอง น้องขวัญข้าว น้องหนูดีกินบีทรูทนะคะ มันม่วง มันม่วง
ให้ทุกคนลองชิมก่อนนะคะ
อันทุกคนลองชิมนะคะ
ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว อ่ะ แม่ชิมซูกินี
มันถั่วฝักยาวบ้านเราครับ
เพราะว่าอันนี้จะเป็นอบกรอบ อบกรอบมาแล้วทีเนี้ย พอมัน
ฟังเสียง
มาผสมผสานกับน้ำลายในปากเรา มันก็จะกลายเป็นรสชาติของ
หวาน
ของเขา แล้วก็จะมีรสชาติหวานๆเนาะ
เค็มๆ
ทุกคนค่ะฟังเสียง
อ่ะกินถั่วค่ะอ่ะช้าๆนะคะ
มีโกโก้กัก
ช้าๆ
อร่อยครับ
อร่อย รสชาติดีนะ รสชาติดี หนูดีอร่อยไหมคะ หนูดีก็กินนะ หนูดีกินมันม่วงใช่ไหมพี่ต้องคูณ น้องกินมันม่วงใช่ไหมลูก
ครับ ครับ
เนี่ยค่ะมะม่วงก็จะเป็นสีนี้ค่ะ
โอเค มีอะไรอีก เห็ดหอมแล้วได้กี่ชิ้นนะลูก
เห็ดหอมเราได้หนึ่งชิ้นครับ
อ๋อแล้วได้หนึ่งชิ้น
น่าจะมีหออื่นที่ได้สามสี่ชิ้นนะครับ
อืม แต่ก็ยังดีโอเค โอเค
ก็ยัง
รสชาติดี รสชาติดี
แล้วเราก็จะมาลองแกะถุงอันนี้ ใหญ่มาก
โอเค ไม่เป็นไรลูกให้น้องชิมเลยให้น้องเลียเลย
มันฝรั่ง
ไม่ใช่ขนุน
อู้
ขนม
หนูดีกินอะไรคะ
มะม่วงค่ะ
หนูดีกินอะไรคะหนูดีกินมะม่วงหม่ำหม่ำ
เนี่ย
อ่ะหม่ำหม่ำหม่ำให้ได้เม็ดดูติลอยลอยกา
มองแต่
อ่าอันนี้ก็จะเป็นถุงเสื้อผ้า
ว้าว
อันนี้ก็จะมีแบ่งให้พี่มีเงินด้วยพี่ข้าวด้วยนะคะ
และนี่คือ ของหนู
พี่ทุกคนเอาไปวางไว้ตรงโน้นลูก
นี่คือของใครเอ่ยใส่ไม่ได้อ่ะ
ใครใส่ได้คนนั้นก็เอาไปเลย มีลูกไม้ด้วย อ่ะเอามามามาหนูดีดูสิ
เมื่อไหร่จะเห็นกระโปรง
อ๋อมันก็จะมีตัวใหญ่ของแม่ด้วยไง
อ่ะหนูดีหนูดีขอหน่อยค่ะ
เมื่อไหร่มันมีกระโปรงอะ
ของใครเนี่ย
มันมีกางเกงด้วยนี่น่าจะเป็นแม่ใส่ได้อันนั้น
แม่นี่ของ
แม่
แม่ครับ
ครับทุกคนใส่ได้ไหม ว้าวฮิปฮอปฮิปฮอปสวยมากเลยติ้งติ้งติ้ง
มันสุดเยอะ
ทุกคนดูสิคะ
ว้าวสวยมาก
แต่ว่าหากระโปรงดอกไม้ยังไม่เจอเลยนี่กระโปรงดอกไม้
แม่ครับแม่แม่
นี่ไงกระโปรงเหรอลูก
แม่แม่ดูแม่ครับ
หืม ครับ
มันสุดเยอะ
ซับเหยอซับเหยอ
ดูสิคะทุกคนมันก็จะมีกระโปรงสองอัน
ค่ะ
แล้ว
อ่ะเทออกมาเลยดีกว่า ตุ้มตุ้ม
ตูมตูม
ตัวไหนใส่
อันนี้ของพี่ตัวหนึ่ง
ใส่ได้ไหมล่ะลูกมันเป็นของผู้หญิงนะพี่ต้องค
กางกางเกงกระโปรงครับ
ุณ ใช่ใช่
หนูดีเอาอะไรลื้อหมดเลย
อืมอื
นี่ทุกคนอันเนี้ย
ม
เสื้อกล้าม
ว้าวเซ็กซี่มากพี่ข้าวน่าจะใส่ได้พี่ข้าวก็แบ่งน้องใส่
เสื้อหนูดี หนูดี หนูดี
ไม่แบก
ไม่แบ่งเหรอแบ่งด้วยค่ะ
ของของของข้าวกับหนูดีครับ
อ่า
งานนะอยู่ดีเรื่องหมดเลย
อ้าวถ้าอย่างนั้นเรามาขอบคุณน้าเม็ดกับน้าเปาอีกรอบสวยๆคอนค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจะขอปิดคลิปนี้ไปด้วยรอยยิ้มของน้องหนูดีหนูดีบ๊ายบาย
แม่ครับ
ครับ
อันเนี้ยอันนี้คือ
น่าจะเป็นประเภทแฮม
กระกระเทียม กระ
แม่
เก็บป้ายแล้วมาลองใส่
กระ กระเทียมฮอตอะไรนะครับ
อ๋อ
กุนเชียงกระเทียม
กุนเชียงกระเทียมโอเคเดี๋ยวเรามารีวิวกุนเชียงกระเทียมนะครับรอพ่อก่อนนะครับ
อี พี